ฮัลโหลแม่
ฟ้า
ฮัลโหล
ฟ้าเป็นไง
แม่ได้ยินป้าเปล่าก็
ลูก ฟ้า อดทนไว้ครับคิดซะว่าหนูฝึกอยู่นะลูก
แม่ได้ยินไหม แม่จะปัดให้ฟ้าส่งอาหารช้างอ่ะเอ้ยให้คนงานอ่ะ
แต่ถ้าครั้งนี้ฟ้าฝ่าไปไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมให้ฟ้าไป
แม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ฟ้าโทรกลับนะแม่เดี๋ยวทำงานก่อน
มึงมีหน้าที่ต้องทำอะไร ทำงาน
ข้าวไม่กินหรือไง
กูไม่กินอ่ะ
นะเอาไปหน่อยเร็วเอาไปกินเร็ว นี่อุตส่าห์มาให้ตั้งไกลนะ นี่ดูสภาพ
สภาพมึงเนี่ยนะ มาก็ช้ากูไม่ด่าให้ก็บุญละ
นะผมมาช้าเนี่ยก็เพราะมาหาน้าไงแล้วผมมาวันแรกอะ ทำได้ขนาดไหนก็ perfect ชิบหายแล้ว
perfect ของมึงอะ ไม่ใช่ perfect ของกู
แล้ว perfect ของน้าคือขนาดไหนครับ ฮะ ต้องทำยังไงต้องดีขนาดไหนฮะต้องแบบโอ๊ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย บ้าป่ะ
เป็นไง เสื้อสีมงคลไหมล่ะมึง
ไอสัตว์ เจ็บว่ะ เฮ้ย นะ
เข้าแล้ว